สวัสดีครับวันนี้จะมาทำข้าวผัดนะครับ ตอนนี้แม่เอา หมูสามชั้น ที่ทอดกรอบนะครับ ลงไปผัดกับไข่นะครับแล้วก็ ผักคะน้านะครับ ผัดลงไปแล้วนะครับ ข้าวใส่กันครับ ทำเป็นอาหารบ้านๆนะครับ ทำทานเองนะครับ ใส่ ซอสลงไปนะครับ ใส่ซีอิ๊วลงไปครับ ตามต้องการเลยนะครับ แล้วก็ผัดรวมกันนะครับ แม่เขาจะเคยชินกับ การใส่ ส่วนประกอบต่างๆนะครับ เขาจะรู้นะครับว่าใส่ประมาณไหนนะครับ ว่าจะได้รสชาติ ที่ถูกปากนะครับ ใส่น้ำมันหอยครับ ประมาณ2ช้อนนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณช้อนหนึ่งนะครับ ประมาณช้อนหนึ่ง น้ำปลาครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ กลิ่นน้ำหอมเลยนะครับ ใส่หมูสามชั้นทอดกรอบด้วยนะครับ ยิ่งทำให้น่ากินเลยนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ทำทานกันภายในครอบครัวนะครับ
อร่อยมากเลยผัดแล้วมันอร่อย นะ ยำเนี่ย
หอมน่าทานนะครับ ใกล้จะสุกแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเนี่ย จาน
สุกแล้วครับ
จานใบใหญ่ ใส่หมดค่ะ
ตอนนี้เตรียมตักใส่จานนะครับ ทำเป็นอาหาร ทานจานแค่จานเดียวนะครับ ทานกันในครอบครัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้าวผัดนะครับ ใส่ หมูทอดกรอบนะครับ กับผัดกับไข่นะครับ ทำเป็นอาหารบ้านๆนะครับ แม่ทำทานเองภายในครอบครัวนะครับ นี่นะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ พร้อมด้วยพริกน้ำปลานะครับ ครับ หอมๆเลยนะครับ น่าทานมากเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝาก ติดตามกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากช่องวินัย ธรรมบวรด้วยนะครับวินัย ธรรมบวร Channel นะครับ ฝาก ติดตาม ผลงาน กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ